โลกในมุมมองของ Value Investor โดย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร มือที่มองไม่เห็น เมื่อเร็วๆนี้มีคำพูดที่ฮือฮาในวงการเมืองก็คือ มีการพูดว่ามือที่มองไม่เห็นมาแทรกแซงในการจัดตั้งรัฐบาล มาถึงวันนี้ก็คงเป็นที่แน่ชัดแล้วว่ามือที่มองเห็นเป็นฝ่ายชนะ เรื่องของการเมืองนั้น ผมก็เพิ่งได้ยินว่ามีมือที่มองไม่เห็นมาจัดการเรื่องราวต่างๆด้วยก็ในครั้งนี้ แต่ในเรื่องของเศรษฐกิจหรือธุรกิจนั้น มือที่มองไม่เห็นเป็นคนจัดการเรื่องต่างๆจำนวนมาก ว่าที่จริงในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมเสรีเกือบทุกเรื่องจะต้องมีมือที่มองไม่เห็นมาจัดการ เช่น เรื่องของการตั้งราคาซื้อขายสินค้า ปริมาณการผลิตของโรงงานแต่ละที่ และเรื่องราวอื่นๆอีกร้อยแปด ในขณะที่มือมองเห็นก็จะมักพยายามเข้ามาแทรกแซงการทำงานของมือที่มองไม่เห็นเป็นประจำ <coughs> ในทางเศรษฐศาสตร์ มือที่มองไม่เห็นหรือ invisible hand ที่บัญญัติขึ้นโดยอดัม สมิธนั้นก็คือ กลไกการทำงานของระบบตลาดเสรี ที่เป็นผู้จัดสรรการใช้ทรัพยากรต่างๆให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อเศรษฐกิจ โดยอาศัยแรงจูงใจของผู้ประกอบการที่จะทำกำไรสูงที่สุด หลักการง่ายๆก็คือ สินค้าหรือบริการอะไรที่คนต้องการมาก แต่กำลังการผลิตไม่เพียงพอราคามันก็จะขึ้นไป ซึ่งจะทำให้ผู้ผลิตมีกำไรมากขึ้น ผู้ประกอบการก็จะขยายกำลังการผลิตเพิ่ม เพื่อที่จะทำกำไรเพิ่ม โดยที่ไม่มีใครไปสั่งให้ทำ ในทางตรงกันข้าม ถ้าสินค้ามีมากเกินไป ราคาก็ลดต่ำลง ผู้ประกอบการก็จะขาดทุนและลดการผลิตลง จนความต้องการและการผลิตสมดุล และราคากลับมาในจุดที่เหมาะสม โดยที่ไม่ต้องมีใครไปแทรกแซงหรือสั่งให้ทำ ส่วนมือที่มองเห็นในเรื่องของเศรษฐกิจนั้น ก็คือมือของข้าราชการและนักการเมืองที่มีอำนาจในการออกกฎและบังคับใช้กฎหมายต่างๆในการควบคุมการดำเนินงานของธุรกิจ แนวความคิดก็คือ รัฐบาลควรเป็นผู้กำหนดหรือจัดสรรว่าใครควรจะทำหรือผลิตอะไรเท่าไหร่ และขายในราคาเท่าไหร่ เพื่อที่จะทำให้ประชาชนสามารถหาซื้อสินค้ามาใช้ได้ตามอัตภาพ หรือในราคาที่เป็นธรรม ในประเทศที่ใช้ระบบตลาดเสรีและเป็นทุนนิยมนั้น มือที่มองไม่เห็นจะเป็นคนจัดการเรื่องของเศรษฐกิจ โดยเฉพาะที่เป็นเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆ เป็นหลัก ในขณะที่ประเทศสังคมนิยมก็มักจะมีการใช้มือที่มองเห็นมากกว่า อย่างไรก็ตาม ในทุกเศรษฐกิจดูเหมือนว่าในเกือบทุกเรื่องจะต้องมีทั้งมือที่มองไม่เห็น และมือที่มองเห็นมาช่วย หรือมาแย่งกันจัดการเสมอ โดยที่ต่างฝ่ายก็จะอ้างว่าตนเองจัดการได้ดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง ก็อย่างที่ทราบกัน โดยเฉพาะหลังการล่มสลายของรัสเซียที่ยึดหลักการสังคมนิยม และอาศัยมือที่มองเห็นเป็นคนจัดการระบบเศรษฐกิจว่า มือที่มองเห็นเป็นฝ่ายแพ้ เพราะจัดการแล้วระบบเศรษฐกิจไม่ก้าวหน้า สินค้าขาดแคลน การผลิตไม่มีประสิทธิภาพ ในขณะที่ประเทศที่เปิดเสรีมากๆ อย่างสหรัฐอเมริกา ฮ่องกง สิงคโปร์ และเมื่อเร็วๆนี้อย่างจีน ที่ใช้บริการของมือที่มองไม่เห็น สามารถพัฒนาประเทศไปได้ไกลกว่ามาก อย่างไรก็ตาม มือที่มองเห็นก็ไม่ได้หมดไป และในบางประเทศก็ยังมีความพยายามที่จะนำมือที่มองเห็นกลับมาแย่งชิงอำนาจจัดการเสมอ และหนึ่งในประเทศเหล่านั้น น่าจะรวมถึงประเทศไทยอยู่ด้วย เหตุผลก็เพราะข้าราชการและนักการเมืองที่มีอำนาจทางการเมืองนั้น ถ้ามีโอกาสก็อยากจะได้อำนาจในการจัดการเศรษฐกิจและธุรกิจต่างๆ มาอยู่ในมือตัวเอง อาจจะด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายๆอย่าง ดังต่อไปนี้ การมีอำนาจจัดการทำให้เขาสามารถให้คุณให้โทษ หรือให้ประโยชน์แก่ผู้ประกอบการหรือคนบางกลุ่มได้ ซึ่งสิ่งนี้อาจจะได้ผลกลับมาเป็นคะแนนเสียงจากผู้ลงคะแนนบางกลุ่ม เป็นเงินที่อาจจะได้ตอบแทนจากกิจการต่างๆ ซึ่งก็คือเรื่องของการคอร์รัปชัน หรืออาจจะเป็นผลประโยชน์อื่นๆตามที่จะคิดกันได้ เขาอาจจะเชื่อจริงๆว่าระบบมือที่มองไม่เห็นนั้นทำงานไม่ได้ดี พ่อค้ารวมหัวกันทำกำไรเกินควรและทำให้ผู้บริโภคเดือดร้อน ซึ่งจะมาต่อว่า และจะมาต่อว่าพวกเขาว่าไม่ดูแลความเป็นอยู่ของชาวบ้าน ดังนั้นเขาจึงต้องเข้ามาจัดการ เขาอาจจะมีความรู้ความเข้าใจในทางเศรษฐศาสตร์โดยเฉพาะในยุคของโลกาภิวัตน์ไม่ดีพอ จนทำให้การวางนโยบายที่ผิดยุคสมัยไปได้ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ พวกเขาคิดว่าหน้าที่ของพวกเขาคือการควบคุมและจัดการ ถ้าเข้ามาอยู่ในตำแหน่งแล้วไม่มาจัดการ ปล่อยให้มือที่มองไม่เห็นมาจัดการ จะดิ้นรนทำงานหนักหรือเสียเงินมากมายหาเสียงเพื่อเข้ามามีอำนาจไปทำไม ในฐานะของนักลงทุนในธุรกิจต่างๆในตลาดหลักทรัพย์ที่ถูกจัดการโดยที่มือที่มองไม่เห็นและมือที่มองเห็น เราต้องรู้และเข้าใจว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ โดยปกติแล้ว ผมชอบที่จะลงทุนในกิจการที่มีมือที่มองเห็นเข้ามาแทรกแซงน้อยที่สุด เพราะผมเห็นว่ามือที่มองเห็นนั้นส่วนใหญ่เมื่อเข้ามาเกี่ยวข้องก็มักจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่กิจการ และทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นทั้งทางลับและทางแจ้ง และมักคาดการณ์ได้ยาก อย่างไรก็ตาม บางครั้งเราก็หนีไม่พ้นที่จะต้องเจอต้องเจอกับมือเหล่านั้น สำหรับผมแล้ว ผมคิดว่าในที่สุดมือที่มองไม่เห็นจะเป็นฝ่ายชนะ ดังนั้นในการลงทุนในบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เมื่อมีการปะทะกันระหว่างมือที่มองไม่เห็นกับมือที่มองเห็น ผมก็มักจะตั้งสมมติฐานว่าในที่สุดมือที่มองไม่เห็นจะมีชัย แต่ต้นทุนของกิจการก็คงจะต้องเพิ่มขึ้นบ้าง ว่าที่จริงนี่คือความจริงของชีวิตในประเทศไทยของเรา ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร